าผมบอกว่าย่านนี้เคยมีทั้งโรงแรมโรงงานและก็โรงสีและเคยเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่จนเกือบสูญหายทั้งชุมชนแต่วันนี้กลับกลายเป็นสมบัติแห่งความทรงจำของมีนบุรีทุกคนจะเชื่อไหมดูบูลดิ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนย้อนเวลาไปยังชุมชนเก่าแก่แห่งมีนบุรีที่เต็มไปด้วยบ้านเรือนทรงจีนอายุกว่าร้อยปีบอกเลยว่าเดินเพลินเหมือนเดินอยู่ในกองถ่ายหนังย้อนยุคเลยนะท่านทาด้วแ,แล้วทุกคนวันนี้ผมมาถ่ายซีรีส์เล้าชมชุมชนม,มุสลิมนะทุกคนแต่วันนี้เหมือนจะเป็นตอนพิเศษสามารถติดตามได้เดี๋ยวลงอีกทีหนึ่งทุกคนเป็นคลิปยาวแต่ว่าวันนี้ผมมาให้ดูเป็นคลิปสั้นก่อนนะว่าเราอยู่ที่ ชุมชนคนจีนเก่าแก่ทุกคนรอ้บบอยกว่าปีที่นี่คือชุมชนมินบุรีอุมภถยานที่เคยรุ่งเรืองมากในอดีตมีทั้งโรงแรมโรงงานและก็โรงสีแต่พอปี2538ราเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ทําให้หลายอย่างหายไปในพริบตาแต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือสเสน่ห์ที่เวลาทําลายไม่ได้ละคลิปนี้ผมบังเอิญมาเจอชุมชนแห่งนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศปัจจุบันไปพร้อมๆกันครับนี่ไม่ใช่เมืองจาลองนะของจริงนะเป็นบ้านเก่าๆมันก็เรียกชุมชนอะไรนตลาดเก่า ตลาดเรายิบุรีบ้านจะเป็นเรื่องเก่าๆมาเลยเนาะเก็บอนุรักษ์ไว้บ้านสมัยก่อนเลยนะทุกคนแต่ไม่ค่อยมีคนอยู่ใช่ไหมมีนะมีมีมียังมีอยู่ชาวบ้านยังมีอยู่แบบมัฟิโอ้บอกด้วยดิอันนี้เก่าจริงคือดูบูนดิโอ้เหมือนหนังเลยบ้านนี้เป็นบ้านเก่าๆอยู่เลยบ้านเก่าหมดเลยนี่ ที่เขายังเก็บไว้เพราะว่าเขายังใช้ได้อยู่วัดจีนอยู่นี่แล้วก่อนนี้ก็จะเป็นชุมชนโอ้ทุกคนผมไม่เคยมานะ้อ,นอยบีเรื่องง่ายใช่ไหมผมก็คิดว่าน่าจะร้อยปีเหมือนกันนะยบินบุรีเป็นเมืองเก่าอา๋อบินบุรีเป็นเมืองเก่า<ม>ปกติมาเคยมาเดินไหมไม่เคยครั้งแรกเหมือนกัน <laughs> มันอยู่ตรงข้ามตลาดแล้วไม่ได้ข้ามปกติก็เดินตลาดบินบุรีใช่ไหมบางทีมไม่เคยเข้ามามแล้วดูอิดทุกคนดูอิดผมให้ดูอิดนะนี่ เป็นแบบนี้เลยทุกคนเป็นชุมชนคนจีนอายุร้อยกว่าปีทุกคนชุมชนนี้เขาเรียกชุมชนอะไรนะครับมินบุรีบัตถมมินบุรีบัตถมใช่<บ>แต่เห็นเป็นบ้านเก่าๆหมดเลยนะครับใช่ไหมครับใช่รอ้อยกว่าปีโอ้ร้อยกว่าปีค่ะโอ้มาชาอตลก็นี่มีที่นั่งด้วยว,ว้าวนะนี่ซื้อตรงนี้แล้วก็มากินตรงนี้โอ้ทุกคนบรรยากาศได้เลยกัิบเตอร์มิล์นะเออใช่แบบ บราณโบราณเนี่ยนะฟิเหมือนผมเคยดูแต่ในหนังแล้วเคยดูแต่ในละครอะไรวะในละครไทยแบบแต่ว่าเป็นแนวจีนจีนิดๆนะใช่แต่ไม่เคยมาอนี่จริงๆลองชิมไวิตามิ้วกับบรรยากาศที่เออต้องกินไวน์วนตามิ้วอ่ะความสดชื่นแล้วก็บรรยากาศแล้วก็ฟิลอ่ะทุกคนมันได้มากเลยเดี๋ยวลองลองกินกันดูทุกคนดิสไครับต้องสมุดมีนบุรีอยู่ตรงนี้ทุกคนดูห้องดิห้องสมุดดิคือฟิลได้เลยทุกคนอ่า กินไวต์ตมิวแล้วก็นุ่น